คุณปู่คะ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ แถวนี้ถึงไม่ค่อยมีสวนแล้วล่ะคะ
ก็คนที่อยู่แถวเนี่ยก็รุ่นปู่แล้วทั้งนั้น แก่ๆกันแล้ว ไม่มีแรงที่จะทำสวนเหมือนเมื่อก่อน ลูกหลานก็แยกย้ายไปทำงานในเมือง มีครอบครัวเป็นของตัวเองกันหมด จึงไม่ค่อยมีคนมาทำสวนต่อจากรุ่นปู่เท่าไหร่นัก
บางคนเขาก็ขายที่ดินไปปลูกบ้านจัดสรรแบบสมัยใหม่กันหมด แบบหมู่บ้านโน้นไงพลอย
มีบ้านจัดสรรแล้วก็ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่มาตั้งโรงงานด้วย ปู่ไม่ชอบเลย พวกโรงงานชอบทำให้น้ำเสีย สภาพแวดล้อมก็ไม่ธรรมชาติเหมือนเมื่อก่อน อากาศก็ไม่ดี มีมลพิษไปหมด โชคดีที่บ้านของปู่ยังเป็นสวน มีต้นไม้อยู่เยอะ บ้านของปู่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่น้ำเนี่ยไม่ใสเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ
ถ้าโรงงานมาสร้างอยู่แถวนี้แล้วทำให้อากาศเสีย เราจะให้เขามาตั้งทำไมล่ะคะ
มีโรงงานมาตั้งก็มีงานเกิดขึ้นหลายอย่าง คนแถวเนี่ยบางคนก็เปลี่ยนจากการทำนาทำไร่ไปทำงานโรงงานก็มี แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยสมัยปู่ยังใช้เกวียนใช้เรือในการเดินทาง แต่เดี๋ยวนี้ใช้แต่รถยนต์กันหมดแล้ว ควันรถก็เยอะ เสียงรถวิ่งก็ดัง ปู่ก็ยังนึกถึงเมื่อก่อนที่ตาแช่มแกทำนาแกยังใช้ควายไถนาอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้ชาวนาต่างก็เปลี่ยนไปใช้รถไถนากันหมด จึงไม่ค่อยเห็นควายย่ำท้องนากันเท่าไหร่แล้ว
คิดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนนะครับพ่อ
ใช่
บ้านคุณปู่ก็ตั้งอยู่สูงสูงค่ะ ไม่เหมือนบ้านแถวนั้นเลย
เขาเรียกว่าบ้านใต้ถุนสูง บ้านเราอยู่ใกล้กับแม่น้ำสายต่างๆ บ้านสมัยก่อนเป็นบ้านไม้จะยกใต้ถุนให้สูงขึ้น เพื่อเวลาที่ฝนตกหนัก น้ำจะได้ไม่ท่วม แต่เดี๋ยวนี้บ้านสร้างด้วยปูนปลูกเป็นตึกก็จะสร้างติดพื้นทำให้น้ำท่วมได้ง่ายจ้ะ
จริงด้วยค่ะ
แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีทั้งหมดนะ ส่วนที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีก็คือความเจริญที่เข้ามาทำให้เราสะดวกสบายขึ้นนะลูก เช่น โรงพยาบาล เราไม่สบายก็มารักษาที่นี่ได้เลย มีคุณหมอและอุปกรณ์ครบ ส่วนถนนเราก็เดินทางได้ง่ายขึ้น ไม่ครุขระเหมือนเมื่อก่อนยังไงอะลูก
จริงด้วยค่ะคุณปู่ ถ้าโรงงานมาสร้างอยู่แถวนี้แล้วทำให้อากาศเสีย เราจะให้เขามาตั้งทำไมล่ะคะ
มีโรงงานมาตั้งก็มีงานเกิดขึ้นหลายอย่าง คนแถวเนี้ยบางคนก็เปลี่ยนจากการทำนาทำไร่ ไปทำงานโรงงานก็มี แล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยสมัยปู่ยังใช้เกวียนใช้เรือในการเดินทาง แต่เดี๋ยวเนี้ยใช้แต่รถยนต์กันหมดแล้ว ควันรถก็เยอะ เสียงรถวิ่งก็ดัง ปู่ก็ยังนึกถึงเมื่อก่อนที่ตาแช่มแกทำนา แกยังใช้ควายไถนาอยู่นะ แต่เดี๋ยวเนี้ยชาวนาต่างก็เปลี่ยนไปใช้รถไถนากันหมด จึงไม่ค่อยเห็นควายย่ำท้องนากันเท่าไหร่แล้ว
คิดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนนะครับพ่อ
ใช่
วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ